ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเหี้ยอะไรมาอีกอะ คืออะไร
กล่องสุ่มขนม
เดี๋ยวก่อนคืออะไรกล่องสุ่ม
ใช่
สุ่มอะไร
ขนม
ไอ้เหี้ยเขาสุ่มซีฟู้ดกัน มึงสุ่มขนมขนมอะไร
มันจะเป็นขนมแบบพวกแบบขนมแปลกๆขนมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศที่เหมือนเราหากินไม่ได้ง่ายๆอ่ะ มันจะเป็นประมาณนั้น
เอางั้นลองดิ
เปิดเอามีดมา
งั้นลองงั้นลอง
มีดมีดมีด
เผื่อจะดี
โอ้โห
ไม่มีคัตเตอร์
ไหนอะ
อ้าว
โอ้โห
แปลกยังไง ว่าไปดิ
ก็แกะดูก่อนสิ
เอามึงแกะดิล่ะ
อันนี้ กล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอันนี้คือมึงทำคลิป
ใช่
โธ่
แอบกล้องไว้
บอกกูก็ได้บอกกูดีๆกูก็ถ่ายด้วย อันนี้คือมึงสั่งมา
สั่งมา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่มันมีหลายราคาไง
รวมค่าส่งยัง
อันนี้ยังไม่รวมค่าส่งอันนี้คือเป็นแพ็กเกจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมค่าส่งสี่สิบบาท
เอามาดูร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อะไรมั่งพวกคุณ
ไอ้เหี้ยป๊อกกี้ แล้วป๊อกกี้ภาษาไทยอ่ะ
ครับ ไอ้เหี้ยแต่ป๊อกกี้เทพ
อุ้ยแต่รสมะม่วง
ป๊อกกี้รสมะม่วงว่ะ
เออว่ะ เฮ้ยอันนี้เคยเคยกินชอบกินสีฟ้า
จะ จะบอกว่ามันเป็นภาษาไทยนะแต่ไม่รู้ว่ามันวางขายที่ไหนนะ
เออ เฮ้ยรสมะม่วง แปลกจริง
อันนี้ first impression ถือว่าโอเค เพราะว่าผมไม่เคยกินป๊อกกี้รสมะม่วง
นี่อะไรอ่ะ ปิงเกิล
อันนี้รสกล้วย ฟิงเกิล ฟิงเกิลเนี่ยที่ไหนก็มีขายแต่ว่ารสนี้ก็ยังไม่เคยกิน รสบาร์บีคิวซอส
และอันนี้มันคืออะไรไม่รู้
Saucy barbecue new look same crunch
และนี่คืออะไรไม่รู้แต่ว่า
เฮ้ยอันนี้กูรู้จักอันนี้ฮิต
เหรอแต่คือญี่ปุ่นจ๋ามาเลยอันเนี้ยอันนี้คือญี่ปุ่นจ๋ามาเลย
กูเห็นในเฟซมา ไม่ไม่ อันนี้ในไทยไม่มีแน่มีแต่ที่ญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้ที่ญี่ปุ่นฮิต วัยรุ่นญี่ปุ่นกำลังฮิตมันมีหลายรสนะ มันเป็นราเมง เส้นราเมงอบกรอบเอามาเอามาอัดเป็นก้อนแล้วปรุงรสแต่ว่ายังไม่เคยกิน
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้รสอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
อ๋อนี่ไง ชีหนึ่งสาชีหนึ่งสากี
แปรงฟันมั้ยเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกินอะไรมา
ก็ตื่นมาเสร็จก็ไปเอาของก็มาเนี่ย
ราเมงพอเข้าใจได้แต่พอจังหวะพูดเนี่ยราเมงไส้กรอกอีสานไม่น่ามี มึงกินมาใช่ไหม
รู้ได้ไงวะ
โอ้โหทั้งกระเทียมทั้งขิงไอ้เหี้ย
อ่ะนี่ก่อนเลยอันดับแรก
อันนี้เวเฟอร์เหมือนโอโจ้อ่ะเป็นกล้วยช็อกโกแลต
นี่นะ ที่บอกว่ามาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาดีๆก่อนเนี่ยอันนี้คือมึงอัดคลิปแล้วมึงก็ไม่บอกกู
ทำไมอ่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูไอ้ตุ่นเนี่ยมันซื้อกล่องสุ่มขนมมาแต่ขนมร้านเนี่ยมันจะเป็นขนมแปลกที่เราไม่ไม่สามารถหาซื้อได้จาก จาก
ทั่วๆไป
จากร้านเจ็ดสิบเอ็ดปากซอยอ่ะ
อืมอืม
ไม่มี เดี๋ยวมารีวิวกันว่าอันนี้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้มาห้าอย่าง ซึ่งห้าอย่างเนี้ยยังไม่เคยกินเลยสักอย่าง เดี๋ยวมารีวิวว่าเด็ดแค่ไหน อืม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มี
อยู่นี่
อ้าว โอ้ยตายแล้ว
อ๋อสีมันเป็นขาวๆแปลกๆแบบนี้
ลองก่อนเลยลองก่อนเลย
เห็นไหม เห็นไหม
อ่าโบทพูดลองแล้ว
มะม่วงมันยังไม่ชัดเจนนะ
คือมันเป็น white chocolate เว้ยมันไม่ใช่นมนะ มันเป็น
อืม
white choco แต่ว่า
มีกลิ่นมะม่วง
มันมีกลิ่นมะม่วงใช่แต่มันยังไม่ชัด แต่ว่าไม่ ก็ไม่ดีแต่ไม่แย่ แปลกดี
เต็มสิบให้เท่าไหร่ ผมว่าประมาณหกจุดห้ามะม่วงมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ
ผมให้เจ็ด
ที่แต่อร่อย
อืมมึง
เออ
ไอสัตว์สันดานให้เขาหกจุดห้าแต่ว่าอร่อย
ก็คือมันอร่อย
ต่อไปเลยเอาให้จบบ็อกกี้ก่อน
อืมป๊อกกี้ไป อันนี้ป๊อกกี้รสอะไร
อันนี้ช็อก ช็อกช็อก ตัวแท่งมันเป็น choco แต่ว่ามันเคลือบด้วยกล้วย
อืม
มันเป็นช็อกโกแลตกับกล้วย choco banana
อ
ป๊อกกี้เหมือนืกัน
ม
น่าจะขายในไทยเหมือนกันนะแต่ไม่รู้มันขายที่ไหนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่นี้น่าจะมีอยู่เหมือนกันนะน่าจะเริ่มคุ้นๆตาแล้วสำหรับคนไทย
อ้าวลอง พูดมากเหม็นปาก เอ้ยอันนี้ดี
ดีว่ะ
<laughs> อันนี้ดี
อันนี้ดีดีเลย
อืม
เต็มสิบผมให้ แปดจุดห้ามาตรฐานไปก่อน มาตรฐานของเกือบเกือบดีแล้วเกือบเกือบแบบเลิศเลอแล้ว
คือมันดีแหละมัน A แล้วแหละ
อืม
ผมก็ให้ แปดจุดห้า นะ ผมจะบอกว่าจากรสชาตินะ
มันชัดเจนไง
กาแฟดำดีๆหอมๆพักเที่ยงนะ
อืม
นั่งทำงานเพลียๆนะ
อืม
โคตรโหด
อืมใช่
อันนี้ถือว่าประเสริฐสีได้
ดีเลิศ
ประเสริฐสี
ต่อไป
เอานี่ก่อน
ราเมง ก้อน
อย่าพึ่งอย่าอย่าเอามาให้ดมดมเอง
ได้นะ
ผมว่าแกงกะหรี่ว่ะ
ไม่รู้ให้เขาดูก่อน นี่นะ
ผมว่าแกงกะหรี่ว่ะจริงๆ
นี่ ลอง
มันเป็นก้อนกลมๆผมลองเลย
นี่ อื้อหือ ต้องแบบนี้
ที่ลอย
โคตรดีอ่ะ
ลอย ไม่ออก แต่แกงกะหรี่ผมว่า แต่
ใช่
แต่มันไม่เข้ม
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
เออ แต่ดีเลย
พี่จับเพลินนะ
ดีเลย
เพลินอะเพลินอะ
ไม่แปลกใจทำไมที่ญี่ปุ่นฮิตดีเลย
อืม
คนไทยชอบแน่ แก้มกับเครื่องดื่ม
แต่ถามว่าอีกแง่หนึ่งอ่ะมันก็เหมือนแบบ ไวๆอ่ะ คือคือไม่ใช่คือแบบรูปรูปแบบการกินอ่ะรูปแบบการกินมันก็ประมาณนั้นอ่ะ
มันคือมาม่ากรอบอ่ะมันคือ มันคือมาม่ากรอบที่ทำมามาในรูปแบบก้อนให้หยิบง่าย
ใช่
แล้วก็ปรุงรสมาเข้มข้น
ไม่ต้องมาแบบ
ไม่ต้องมาบด
สามนิ้วแล้วก็มา
เออ
อย่างเงี้ย
ถึงบอกไงว่า น้ำเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆ
อือหือเจี๊ยบ
กับตัวนี้จบเลย
เจี๊ยบเลย
คุณพ่อบ้านน่าจะชอบนะครับ
อันนี้อร่อยนะ
อืม เอาคาวแล้วต่อคาวเลย
ต่อไป
ฟิงเกิลรส saucy barbecue ลองเลย
อันนี้คือรสบาร์บีคิวใช่ไหม
เฉยๆเนี่ย
อืมเฉย
ผมเฉยๆนะแต่ว่า
ๆตามมาตรฐานของเขา
กลิ่นเขาก็ชัดอ่ะ
อืม
ถ้าถามผมผมก็ชอบกินมากกว่า เฮ้ยโอ้โหเนี่ยที่นอน
อืม
นี่อะไรอะนี่
อืม
นอ
อืม
ดีกว่าไอ้ห่อที่ให้น้อยๆอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันจะมียี่ห้อหนึ่งที่แม่งให้น้อยๆอ่ะอันนี้ดีดีกว่า
ปกติ ยี่ห้อที่พยางค์เดียวเหรอ
ฮะ
ที่พยางค์เดียวเหรอ ยี่ห้อที่ให้น้อยๆอ่ะ
ยี่ห้อเคเหรอ
โอ้โห พูดขนาดนี้ อันนี้ตามมาตรฐาน ไม่ได้ไม่เสีย
ผม อืมผมก็ให้เจ็ดเจ็ดจุดห้า
ผมให้เจ็ด
กินเพลินๆได้
ใช่
อันนี้รีดอนโด
อืม
Luxury Cream Wafer
อืม
ช็อกโกแลต banana อันนี้ผมจะบอกเลยผมเคยเห็น ผมเคยเจอในไทย น่าจะเป็นร้านของฝากหรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่มีขายทั่วไป
อืม
เดินเข้าห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อไม่มี มาในรูปแบบใช่ใช่มาในรูปแบบกระป๋อง
ไม่ค่อยเจอนะ
ดูจากข้างหลังเนี่ย มันผลิตในไทยแน่นอนแหละแต่ข้างหลังครับ มันเป็นภาษาเกาหลีน่าจะส่งไปขายที่นู่น
ลองดู
แพ็กเกจดีนะครับแพ็กเกจดีเลยเป็นกระป๋องกระป๋องได้ใช้ประโยชน์ต่อได้เลย
กลิ่นก็
อ่ะ หกบนที่นอน
โอ้มาเป็นแท่งนี้
มาเป็นแท่งเหมือนโอโจ้อะ
อื้อหือ
กลิ่นกล้วยไม่กลิ่นกล้วยก็ยังไม่ชัดนะแต่ช็อกโกแลตดี
ใช่ ช็อกโกแลตดีเนาะ
ดีมากเลย
ดีมาก
feel เหมือนคุณกินทองม้วนที่เขาทำเสร็จใหม่ๆอ่ะ
อืม
ทองม้วนทำเสร็จใหม่ๆหอมๆกรอบๆแต่ว่าข้างในอ่ะ ช็อกโก้แม่งแน่นมาก
อืม
อืม เนี่ย
และคือรสชาติของช็อกโกแลตมัน
ดี
มันเป๊ะเนาะ
ใช้ช็อกโกแลตดี
อืม มันเป๊ะดีอ่ะ
อืม อืม คุ้มว่ะ
อืม
ร้อยเก้าเก้า
ไม่น่าเกลียด
อืมคุ้มเลย
แต่ว่าหลัง ถ้ามีโอกาสหรือพูดง่ายๆถ้ามีตังค์อ่ะ
อืม
จะจัดสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามาให้ดู
มีสี่ร้อยเก้าเก้าด้วย
เขามีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้มันเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกชุดทดลองอ่ะชุดเล็กอ่ะ
อื ม
อืม แต่ถ้าสี่เก้าเก้ามันน่าจะได้อะไรที่แม่งแบบอลังอลังการมากกว่านี้นะ
อย่างนี้ สี่ร้อยเก้าเก้าอ่านกูดูแล้วน่าจะนี่ละ ไอราเมงนี่น่าจะเป็นรส แกงปลาวาฬ แล้วก็ ป๊อกกี้รสโอโทโร่ นะนะ
อืม ปิงเกอร์อาจจะเป็นอะไร ไส้ปูอลาสก้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อืม ก็ทำมาจากเคยบ้านเราเอาไปบด
เวเฟอร์ เอาสรุป
อืม แล้วก็เก้านี้เป็นไง
สรุปให้ทุกคนฟังเอาความรู้สึกคนสั่งก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยถามกู เอาความรู้สึกมึง
สำหรับผมเหรอ
ได้มาห้าชิ้น <coughs> เอานี้เอางี้ดีกว่ากูตีราคาก่อน
อืม
ถ้าถามกูนะกูว่าอันนี้ห้าสิบ
อืม
อันนี้ห้าสิบด้วย
อ่า
อันนี้ร้อยแล้ว อันนี้เก้าเก้าถ้าถามกูแพงไหม กูว่าราคาแม่งไม่ถึงเก้าเก้าแต่ เก้าสิบเก้าบาทกูซื้อประสบการณ์กับสามอันนะกูโคตรคุ้มเลย
เนอะ
กูว่าอันเนี้ยถ้าตีเป็นเงิน ญี่ปุ่นตอนนี้หนึ่งร้อยเยนมันน่าจะประมาณยี่สิบเก้าบาทสามสิบ
อืม
กูว่าอันนี้ก็ต้องมีร้อยกว่าเยน
อืม
อย่างไงก็เกินสามสิบบาทอะร้อย
นี่หรือเปล่าร้อยสามสิบเยนนี่หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่แน่ใจอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ มึงก็ถามหน้ากูเหมือนญี่ปุ่นไหมไอ้เหี้ย อ่านไม่ออกครับแต่ว่าน่าจะต้องมีสามสิบแหละ
อืม
ไม่น้อยเลยนี่กินไปคนละสี่ห้าก้อนยังเหลือบานเลย
ไม่น้อยไม่น้อย
ซึ่ง สำหรับผมผมว่าคุ้ม อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เพราะไม่เคยเห็นขายในไทยแต่มันจะเล็กกว่ากล่องทั่วไปยี่สิบแต่ด้วยรสชาติที่มันแปลกประหลาดเนี่ย
อืม
มันน่าจะเกินยี่สิบบาท สมมุติว่ากล่องละยี่สิบห้า โอ้นี่แม่งก็ร้อยแปดสิบแล้วคร่าวๆอ่ะเขาได้กำไรไม่เท่าไหร่หรอก
อืม ก็ได้อยู่นะผมว่าราคานี้นะ เป็น
อันนี้อันนี้คือแค่การเปรียบเทียบราคาทีนี้มาฟังความรู้สึกเอาคนสั่งก่อน ร้อยเก้าเก้าคิดคิดว่าไง
มันสำหรับผมเปิดมามันก็ตื่นเต้นแล้วอะเจออะไรที่ป๊อกกี้มะม่วงอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่เคยเห็นอะแล้วเราได้กินได้สัมผัสรสชาติมัน
อืม อืม อืม
มันก็โอเคนะ เพราะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหซื้อมาโอ้โหมันไม่คุ้มว่ะอะไรแบบเนี้ยขนมไม่อร่อยว่ะซึ่งรสชาติมันมันคือขนมมันมันคือของกินเล่นอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืมอืม
มันก็เพลินอยู่แล้วสำหรับพวกเราที่ชอบกินขนมแค่นั้นเอง
อืมอืม เอาความรู้สึกผมบ้าง
อืม
ความรู้สึกผมแถลงการฉบับที่สิบเอ็ด
ไม่ต้องขนาดนั้น
นะโทษโทษโทษ
อือหือ จะอยู่ต่ออีกเจ็ดปีไหมเนี่ยเราอะ
ห้าปี โอ้ลากกูเข้าเรื่องนี้อีกแล้ว แม่ง ผมจะบอกว่าเอาเอาความรู้สึกผมอะหนึ่งเลยมันแปลกใหม่แน่นอนผมเคยซื้อกล่องสุ่มผมบอกเลย กล่องสุ่มซีฟู้ดกล่องสุ่มอะไรเงี้ยผมเคยซื้อ สองพันสามพันก็เคยซื้อ กล่องสุ่มของญี่ปุ่นมือสองผมก็เคยซื้ออันนี้ประสบการณ์ครั้งแรก
อืม
ที่เป็นกล่องสุ่มขนม ซึ่งเออแม่งแปลกดีว่ะ และแม่งเสือกเป็นขนมที่เราไม่เคยกิน คือต้องบอกความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าแกะมามาเจออันที่เคยกินแล้วก็อาจจะนอยนิดหน่อย
หรือใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้มันมาอ่าถูกแม่งเสือกเป็นอะไรที่กูไม่เคย
ใช่เจอเจอสิ่งแปลกใหม่ อืม
ฉะนั้นประสบการณ์แม่งสำคัญ แค่นี้ผมก็ว้าวแล้ว ถามผมว่าร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมโอเค
อืม
แล้วผมยังกินได้อีกหลายอีกเยอะเลย
โอเคอะ
ฟิง finger แม่งยังอยู่เท่านี้อยู่เลย
แจ๋ว
จะให้ดูเลยนะ คือแม่งไอ้ที่มันคุ้มอ่ะ
อืม
กูจะไปเดิน
แต่เนี้ยหมดละ
ห้างห้าง โธ่
หมดละ
ไอ้ชั่ว มึงนี่ชั่วจริงนะ จะไปเดินห้างนี่เป็นห้างขายส่งอ่ะ ไอ้กระบอกเดียวเขาก็ไม่ขายผมอีกอ่ะ
อืม
หรือว่าเขาก็อาจจะไม่มีรถที่ผมเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะไปเดินแม่งก็งั้นๆอ่ะแต่เนี้ยใหม่สำหรับผม ราเมงกรอบเนี่ยใหม่เลยชอบมากเลย โหน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมีฟองเนี่ยโดนแน่
และอย่างที่บอกสิ่งที่มันสนุกคือการสุ่ม สุ่ม
ใช่มันแปลกตรงที่มันคาดเดาไม่ได้
เมนของสุ่มคืออะไรอืมเมนของสุ่มคือ
เดี๋ยวมึงสั่งให้กูอีกกล่องนึง
<laughs> เอาเนี้ยนะแล้วก็เก้านะ
เอาราคาเนี้ยกูอยากรู้ว่าแม่งจะซ้ำกันนี้ไหมแต่กูเชื่อว่าไม่ซ้ำอ่ะ
ได้ ผมก็ว่าไม่ซ้ำ
เขาทำธุรกิจเขาต้องมีอะไรที่แบบ
ใช่ใช่
แล้วน่าจะมีกล่องที่แบบว่าเหมือนกับพวกซีฟู้ดอ่ะอาจจะมีกล่องที่แบบราคาแม่งล้นไปเลย
จริงอาจจะอาจจะเป็นเอ้ยอาจจะเป็นแบบโอริโอซูพรีมหรือเปล่าอันละพันอย่างเงี้ยนะ
เออมันอาจจะต้องมีเว้ย เออ มาต้องมีใช่ใช่ใช่
อื ม ใช่
โอเคปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ วันนี้มันเอาของแปลกใหม่มานำเสนอโอเคเลยลองไปสั่งกันดูครับ เดี๋ยวเพจที่มันสั่ง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิป
ได้
เอาตามนั้น สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ